วิธีการติด เข็มวัดรอบนะครับ เข็มวัดรอบนี่คือเข็มวัดรอบนะครับ เข็มวัดรอบนะครับ เข็มวัดรอบนี่ ได้ คูณพันนะครับคูณพันนะครับ คูณพัน RPM นี่ครับคูณพัน RPM คือความหมายคือ 1 2 3 4 5 6 7 ไปเนี่ย ถึงไหนก็ช่างนะครับถึงเลข8เลข9อะไรเนี่ยเอาพันไปคูณนะครับ คูณพันนะครับ คือจะได้ เท่าไหร่ก็คูณเข้าไปนะครับ 1,001 1,200 1,300 1,400 1,500 1,600 1,700 1,800 1,900ก็ไล่ไปนะครับ คูณด้วยพัน แล้วทีนี้ มาดูด้านหลังนะครับนี่คือผม ตัดเรียบร้อย เตรียม ตัดเรียบร้อยเตรียมจะต่อแล้วนะครับเนี่ย นะครับ สายเนี้ย คือสายวัดรอบนะครับ เหลืองดำนี่ครับสายวัดรอบนะครับ แล้วก็ สายที่ออกมามันจะมีสายแดง สายแดงสายดำ สายเขียวสายดำนะครับ จำไว้นะครับ แล้ว สายดำเนี่ย สายดำนี่ครับ สายดำ มันจะมีจุกอย่างนี้นะครับที่ผมตัดออกสายดำมันจะมีจุกอย่างนี้ นะครับ ให้เอาต่อกับสายแดงนะครับสายดำที่มีจุกอย่างนี้ให้เอาต่อกับสายแดงนะครับ แล้วทีนี้ สายสีเขียว นะครับ สายสีเขียว ที่มีจุกแบบนี้ นะครับ ให้เอาต่อสีดำ นะครับ เพราะว่าผมตัดสายแล้วสายสีดำมันจะมายาวนะครับมันจะต่อกันยาวมา มันจะมีสีแดงกับสีดำที่ยาวที่สุดนะครับ สีแดงกับสีดำที่ยาวที่สุดมา แล้วทีนี้เอาสีดำที่เป็นจุกเงี้ย ต่อกับสีแดง แล้วก็สีเขียวที่เป็นจุกแบบนี้ ให้ต่อกับสีดำเส้นยาว อันนี้สีแดงเส้นยาวต่อกับสีดำที่เป็นจุก สีดำเส้นยาวให้ต่อกับสีเขียวที่เป็นจุกนะครับจุกแบบนี้ แล้วทีนี้ไอ้ สายเนี้ย สายวัดรอบ เราก็ ตัดออก ตัดจุกออกมันจะมีจุกนี่จุกเขานี่ของมันนะครับผมตัดออกเนี่ยจะสั้นแค่นี้ นะครับผมตัดออก นะครับผมตัดออก เพราะว่าผมจะต่อสายไฟนะครับ สายสีแดงกับสีดำคู่นี้เป็นบวกนะครับ สายสีเขียวกับสีดำเป็นลบนะครับเป็นลบนะครับจำไว้นะครับ จำไว้นะครับ แล้วก็ นะครับ ก็มีแค่นี้ นะครับ ก็ตามไปดู ตอนต่อไปคือว่า จะ ติดตั้งแล้วนะครับมาตามมานะครับใครชอบใครสนติดตามก็กดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับ มาตามมานะครับเดี๋ยวผมจะไปติด แล้วครับ